Kick.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูวิธีการโอนเงินออกจากแอปเป๋าตังนะคะ โอน G Wallet เข้าบัญชีธนาคารนะคะคือเราทำการนะคะเข้าแอปเป๋าตังให้เรียบร้อยนะคะ กดรหัสให้เรียบร้อย แล้วก็มาเข้าหน้านะคะ G Wallet สังเกตนะคะจะทำการทดลองนะคะก็คือนี่ได้ทำการทดลองเติมเงินเข้าไปแล้วนะคะ 10 บาท แล้วจะทำการโอนออกจากบัญชี G Wallet หรือว่าโอนจากแอปเป๋าตังนะคะ เข้าบัญชีธนาคารหรือพร้อมเพย์นะคะ ไปที่เมนูโอนเงินเลยค่ะทำการเลือกบัญชีนะคะที่เราต้องการโอนเข้าบัญชีอะไร อันนี้จะทำการโอนเข้าบัญชีออมสินนะคะ แล้วก็คลิกไปที่ธนาคารออมสิน ใส่เลขบัญชีธนาคาร แล้วก็กดถัดไปนะคะ จากนั้นให้ใส่จำนวนเงินนะคะใน G Wallet มีแค่ 10 บาท แล้วก็ใส่ไปแค่ 10 บาทนะคะ แล้วก็ยืนยัน จากนั้นก็จะขึ้นบัญชีธนาคารถูกหรือเปล่า อันนี้ก็ถูกนะคะ เราก็ทำการโอนเงินไปที่ยืนยันนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการยืนยัน แล้วก็เราก็คือใส่รหัสพิน 6 หลักของแอปเป๋าตัง อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จนะคะ โอนเงินเรียบร้อยแล้ว แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย